สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Far Cry นะครับ
Let's go!
เอาละเดี๋ยว
I'll drive.
หลังจากนี้เรา
You handle the gun.
I'm on it.
ก็จะบุกเข้าไปในโรงงานนะ
We've got company.
เฮ้ยหอมาแล้ว หอมาแล้ว บึ้มไปเลยนั่นแหละ เยี่ยม
Get him!
บึ้มนั่นแหละรถบึ้มไปเลย <coughs> โอ้ย โอ้ยรถ
We're blocked off. Get rid of them.
โอ้ยโอ้ย
Keep it up. We have to get through.
โอ้ย เวรกรรมโอ้โหเลือด โอ้โหเลือดเลือด <coughs> โอ้โหเลือด <laughs> ไม่เหลือแล้วอะทำไงดีวะเนี่ย
Doyle, we're here. Can you provide us with the location of the main security terminal?
Stand by. I'm flashing you the coordinates now.
All right, I've got him. Okay, here's what we need to do. Jack, you get the fun part. You're going to sneak into the camp and clear a way for me.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้อง
Once inside, I should be able to hack their security grid so we can infiltrate the main camp and grab the nuke.
<coughs> บุกเข้าไปในโรงงานนะ
Whoa, I'm not touching a nuke.
เข้าไป เอานิวเคลียร์ขึ้น มาเข้าไปเอา
Not even a little tiny one.
นิวเคลียร์นะครับ
Nobody's asking you to, tough guy. I'm qualified to arm it. All you have to do is get me in there.
You're full of surprises, lady.
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องกุยทางมาให้ วอลลี่นะครับ
Yes, the actual.
โอเคป่ะ เดี๋ยวบุกเข้าไปข้างในนะ <laughs> โอ้โหแต่เลือดไม่เหลือแล้วอะ ไปโอเคบุกเข้าไป มา
Over there!
Get out here!
โรงพยาบาลก็ไม่มีอีกเยี่ยม โถ่วาเลรี่ โอ้ย
Get him! Damn it, they're good.
โอ้โหโอ้โห มามามาเข้ามาเข้ามา เลือดก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ Guard room ใช่ปะนี่ห้อง guard room นะ โอเค พิซซ่า <laughs> กินพิซซ่าได้ไหมอะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องเคลียร์ทางกันก่อนนะ มีพยาบาลอยู่ด้วยนะ
We've got company.
มา
I see you. Give it up, buddy!
They're right on top of us.
Come on, you wimp!
Hang on. We've got someone right on our tail.
Fight! Suck on this!
Hang on. We've got someone right on our tail.
<coughs> โอ้ยป้อมปืน <coughs> เอ้าพยาบาลไม่มี โอ้เยี่ยม <laughs> ทั้งเกาะเลือดหายหมด มาเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด ได้พยาบาลมาด้วยนะ ไปลงไป โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับเข้าไปข้างในนะ ดูสิว่า มีทหารหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีพยาบาลนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนนะครับ
We should be near the terminal now. They usually keep secure control points on the upper floors.
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน มีใครอยู่ไหม โอเคไม่มีนะ ไม่มีพิซซ่า <laughs> ใครมาวางพิซซ่าไว้แถวนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเราไปข้างในนี้นะครับ
Come over here.
<coughs>
I think I found something.
เอาละเรามีพยาบาลเรามีเกาะแล้ว
Follow me, Jack. I'm hacking into the system now.
Hurry up. I don't know how long we'll be safe here.
Almost got it. There. Done. Now follow me.
เอาละไป เดี๋ยวเราเดินตามวอลเลรี่ไปนะ อ่ะไป
Surprise, Jack. I got the security code for this door. Open sesame.
ไปลุยอ่ะบุก เฮ้ย
Move it.
มา
Hurry up.
Let's go.
ไป
Here's the drill. After I find out how to open the gate, we need to get inside and locate the nuke.
Don't remind me.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้อง
That's not all.
เข้าไป
I need you to enter their headquarters and find the arming device.
ตา มหานิวเคลียร์นะครับ
There's no time, so we need to split up, and you need to stop bitching. Got it?
Jack, I've sent you the location of the arming device. Hurry up, we're running out of time.
ดูเหมือนโดโยเขาจะส่งไอ้พิกัดมาให้นะ โอเค บุกเข้าไปใน Mission Planning นะครับ ว่า
Damn, it's locked.
มันล็อกนี่หว่าโถ
That's what I'm here for. It should be unlocked now.
What happened here?
มาเข้ามา มา บุก โอเค ตรงนี้เคลียร์ ไป ลุยลุยลุย มันอยู่ตรงไหน
You see something?
มา โอเค ตรงนี้
I think I saw something.
โอ้เราได้การ์ดสีเหลืองมานะ น่าจะ โอเค มันน่าจะเอาไปที่ปลดล็อกประตูนะ โอเค มีพยาบาลนะตรงนี้
What is going on?
เดี๋ยวก่อนขอเช็คดูก่อนนะ ว่ามีใครหลงเหลืออยู่เปล่า โอเค ไม่มี โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วไป <coughs> โอเค ไม่มีตรงนี้ Headquarter นะ กด คีย์การ์ด โอ้ย มองไม่เห็นนะ แสงจ้าหมดเลย ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่
Flush him out!
มา เข้ามา เข้ามา คนตอด มา ออกมา ออกมา
You got nothing on me!
อุ้ย
Suck it down! What happened here?
โอ้ย มาเยอะมากเลย มา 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 ยังมีเสียงนะ ยังมีเสียง โอเค น่าจะหมดแล้วละมั้ง ที่เงียบๆไปนะ โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ โอ้ อันนี้ก็เป็นแผนผังนะ เป็นอะไรวะ Facility โรงงานนะ ก็มี PSO มีฐานด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเอานุกนะ น่ะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน คุยทางให้เรียบร้อยก่อน ยังไม่มี <coughs> เช็คให้เรียบร้อย โอเคปะเอานุกครับ เอา นิวเคลียร์ นะ
I've got the arming device. What now?
Get your butt back to the security building. On the double. I'm almost done here.
ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปหาวอลเลอรี่นะครับ
Follow me, Jack.
Where are we going?
You'll see.
เอาละเดี๋ยวเราตามวอลเลอรี่ไปนะ ไปทางไหนอีกอะ อ่ะตามเข้าไปตามเข้าไป
Hang on. This lock is still activated. Okay, that's it. This is the outpost, Jack.
You just had an M4?
The nuke is in here somewhere.
Damn, I would look.
You go first.
โอเคเดี๋ยวเข้าไปในข้างในนะแล้วก็ไปตามหานุกนะ ปฏิบัติการปาแตกมา เดี๋ยวเราจะต้องกุยทางนะ มาละ
We've got company.
โอ้ยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาบุกเข้ามา
Damn it, they're good.
เดี๋ยวถอยก่อน เอาชุดเกาะก่อนเอาชุดเกาะ จะเอา มาพร้อม โอ้ยมาแล้ว ตอนนี้มาใหญ่เลย เข้ามาสิโถเข้ามาดิโถ มามามา ไหนวะมีป่ะมีป่ะ มาโอเคเคลียร์ไปหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมา โอเคไปเดี๋ยวเราบุกเข้าไปข้างในเลยแล้วกัน <coughs> มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเกมนี้ โอ้ย เริ่มแม่นขึ้นแล้ว หลอดมันส้มๆนะเนี่ย นี่แน่ไปบึ้มไปเลย มันมองเห็นเราไหมเนี่ย มา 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 ต้องบุกครับ ต้องบุก เอาให้เคลียร์ เอาให้เคลียร์ อุ้ย นั่นไง โอเค โอ้ย ตรงนี้ก็มีปืนนะ มีอาวุธนะ มา โอเค เดี๋ยวเราถล่มค่ายนะ <coughs> พักเข้าไปข้างในตรงนี้ก่อน บาแหละ
I heard something.
ที่ตรงนี้มีเกราะนะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง นะ เก็บเกราะมาแล้วกัน มา เข้ามา มีอีกไหม มีอีกไหม มา มา มา
What is going on here?
มา นี่แน่ และเสีย เอ๊ะ ไม่มีอะไรตรงนี้ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะบุกไปที่อาร์มอรี่นะ
Did you hear that? You see something? What happened here?
มา เข้ามา เข้ามา
I'm on it. More of this? I got more of this. You got nothing on me.
อุ้ยเกาะหนัก โอ้ย เอาเก็บกระสุนอะไรให้เรียบร้อยนะ
Come over here. I think I found something.
Now that's what I call service. I'll drive.
เอาละเจอรถละ
My pleasure.
Be careful. The labs are guarded by some of Krieger's best men.
Of course they are.
We'll take care of it, Doyle. Talk to you when we get there.
อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ